กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง AHi SkillTV อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาพากย์มังงะจีนเรื่องฉันอยู่ยงคงกระพันหลังจากลงภูเขา ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก่อนใครกันเด้อ งั้นเราไปดูกันเลย
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธุกรรม
เซียนชื่อเยี่ยนต้องการเชื่อมต่อสตรีมมิ่งกับคุณ ตกลงหรือปฏิเสธตึ๊ดเข้าให้
ยินดีต้อนรับมันเซียนถู
ครับ
ท่านนักพรตโปรดหยุดก่อน ส่งยูนิคอร์นให้ 999 ตัว บูของจริงเปล่าเนี่ย เจ้านี่คือมันเซียนถูเหรอ
มังบางเซียงโหมาหาเซียนชื่อเยี่ยงอ่ะ
มาขอคำแนะนำอะไรอีกล่ะ
อะไรกันเนี้ยได้แรงจากเมียฉันไปเต็มๆเลยนะเนี่ย
แต่เขาก็หล่อมากเลยนะ แอบเหมาะสมกันอยู่แฮะ ฉันพายเรือลำนี้แล้วเลยละกัน
สวัสดีครับท่านผู้อาวุโสผู้น้อยหลิวโม่ต้องขอขอบคุณคำชี้แนะจากท่านเซียนชื่อเยียนไม่อย่างนั้นผมคงไม่สามารถบรรลุได้แน่ๆ
ไอ้หมอนี่เอาอีกแล้ว ฉันละสงสัยจริงๆว่ามันบรรลุอะไร
นั่งสิโคกอิงล่ะแสดงอย่างกับเรื่องจริง
ผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยทำยังไงดีเสน่ห์ท่วมจอ
ศัตรูหัวใจฉันโผล่มาอีกแล้วสินะฉันไม่ยอม
สหายนักพรตไม่ต้องเกรงใจเราสองมีวาสนาต่อกันมีอะไรช่วยได้ก็ควรช่วย ไม่ทราบว่าจวนของสหายนักพรตอยู่ที่ใด
เซียนชื่อเยี่ยนถามเรื่องนี้ทำไมกันนะถ้าบอกที่อยู่ไปคนอื่นรู้เขาอาจจะเป็นปัญหาก็เป็นได้
สี่มหาสมุทรคือบ้านท่องเที่ยวทั่วหล้าหยุดพักเท้าที่เขาอวีชิงได้หลายวันแล้วครับ เฮ้เฮ้เฮ้เป็นท่านจริงๆด้วยที่ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไม่เป็นไรแต่การทำลายบ้านเรือนนั้นไม่ถูกต้องนะ ฉันเห็นตึกที่ระแวกเขาอวีชิงถูกท่านทำลายเสียหาย ในเมื่อเป็นอย่างนั้นฉันก็จะช่วยซ่อมแซมให้ละกัน
นั่นมันที่ที่เราถ่ายคลิปซัดพลังไม่ใช่เหรอเซียนชื่อเยี่ยนไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงกัน
มา
เป็นไปได้ยังไงกันพลังที่ควบคุมละเอียดอ่อนถึงขีดสุดนั่นอย่างน้อยๆก็ต้องอยู่ในระยะตู่เจียถึงจะทำได้สิ คุณภาพสุดๆไปเลยชิ้นส่วนที่ถล่มกลับสู่สภาพเดิมแล้วคนทำซีจีโคตรเก่งเลยคงจะเหนื่อยน่าดูป่านนี้คงหัวล้านไปแล้วมั้ง
<laughs> ต้องบอกเลยว่าทีมทำ CG นี่เก่งมากจริงๆ เหมือนย้อนเวลาคืนกลับเลยนะ ตื่นตาตื่นใจจริงๆ เดี๋ยวนะซีจือเยี่ยนเจอร่องรอยของมันมาเซนถูได้ยังไงกัน อย่าบอกนะว่าออกไปตามหาเขามานะ
ไม่นะฉันได้ยินเสียงหัวใจที่แตกสลายของตัวเองเซียนชื่อเยี่ยนมีฝีมือดังเทพผู้น้อยนับถือนับถือ
คนคนนี้ไม่เหมือนใครเลย มีความเท่สง่าผ่าเผย ดูอย่างกับมีออร่าของเซียนอยู่จริงๆหิมะปลิวลอยตามลมส่งจรวดให้เซียนชื่อเยี่ยน10
หวานแหววกันเหลือเกิน
อัน วันคืนเก่าๆส่งของขวัญให้เซียนชื่อเยี่ยน999 อัน
มันมาเซียนถูทำลายตึกเซียนเชยเยียนซ่อมตึกเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากบักทง
นั่นนะสิฉันชิปคู่นี้ อิงอิงเมียฉัน
เฮีย เสียเฉยเย็นมันเป็นตบะพันชาติในที่สุดก็เจอคู่ที่เหมาะสมยินดีด้วย
กลิ่นความรักลอยมาแต่ไกลเลย แต่ก็รู้อยู่เลยว่าพี่ชายผางอีตาเกอร์ต้องร้องไห้ <laughs> เจ้าบนมัดเซียนถูนี่ไม่รู้เรื่องเลย ถ้าเป็นฉันคงให้ของขวัญเซียนชื่อเย็นไปแล้วเพื่อเป็นการแสดงน้ำใจไง
เงินที่เซียนชื่อเยียนให้มา500หยวนเอาไปซื้อเตาหลอม500หยวนเหลือ0หยวนขายขยะ20หยวนเติมตัง18หยวนเท่ากับเหลือ2หยวนตอนนี้เหลืออยู่2หยวนทวนไอเราก็อยากให้แต่เงินมันเกลี้ยงแล้วไงบุญคุณที่เซียนชื่อเยียนมีต่อเรานั้นสูงเหมือนภูเขาตอนนี้มีแต่คนมอบของขวัญให้นางถ้าเราไม่แสดงออกสักหน่อยคงเสียมารยาทน่าดูนี่ไงกระจึกเขาให้
มันเซียนถูมอบโคล่าให้เซียนเชอเยี่ยน15 อัน โคล่าฉันไม่ได้เห็นไอ้นี่มานานแล้วนะเนี่ยเฮ้ยอันละหนึ่งเหมาเอง พี่ชายถ้าให้ไม่ได้ก็ไม่ต้องให้หรอก ให้ของแบบนี้อ่ะมันจะมีประโยชน์อะไรแล้ว
นั่นสิเบอร์ใหญ่อย่างเซียนชื่อเยียนพี่ชายผางอีตาเกอร์ให้ของขวัญทีเป็นแสนเลยนะผมรู้ว่าของขวัญแค่นี้มันเล็กน้อยเกินไปแต่มันก็แทบจะทั้งหมดที่ผมมีแล้วนะครับ
เฮ้ตามหลักแล้วคนที่ทำภาพเทคนิคพิเศษชั้นสูงขนาดนี้ออกมาได้น่ะไม่น่าจะไม่มีเงินสิ แต่เหมือนว่าเขาจะไม่ได้โกหกหรือว่าการผลิตคลิปของท่านนั้นละเอียดอ่อน ต้นทุนที่สูญเสียไปคงไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปจะคิดได้ ไม่แปลกที่ท่านจะใช้ชีวิตอย่างรอบคอบฉันเข้าใจดี ถ้าอย่างนั้นพวกเรามาร่วมมือกันดีไหมท่านจะได้ผ่อนคลายลงหน่อยไม่ทราบว่าตอนนี้ท่านใช้โปรแกรมอะไรอยู่ล่ะ
อะไรแกมนะครับท่านผมก็ใช้ TikTok ไงกดอัดกดหยุดและก็กดอัพแค่นี้เอง
แค่นี้เหรอ
แค่นั้นแหละครับ
เจ้าหมอนี่คงไม่อยากจะร่วมมือกับเราสินะ
ที่จริงแล้วผมนั้นซาบซึ้งในบุญคุณของเซียนเฉอเยียนเป็นอย่างมากที่ให้คำแนะนำกับผม ผมเลยอยากตอบแทนมาโดยตลอดก็เลยเตรียมจะหลอมโอสถให้กับท่าน
งั้นเหรอ
แต่ผมเพิ่งจะเรียนรู้การหลอมยาเตาหลอมที่เตรียมไว้เลยขาดตำรับยาถ้าท่านเซียนไม่รังเกียจช่วยแนะนำตำรับยาชั้นเลิศให้ผมจะได้ตั้งใจหลอมโอสถเป็นอย่างดีเพื่อทดแทนพระคุณครับ
ปกติแล้วเวลาฉันไลฟ์สดจะมีแต่คนขอให้ฉันร้องเพลงเต้นรำและก็เล่นเกมแต่เจ้านี่ดันขอตำรับยาเนี่ยนะ
<laughs> ตำรับยาก็มาว่ะ <laughs> อินเกินตำรับยาถ้าอย่างนั้นฉันจะขอแบ่งปันตำรับยาชั้นเลิศสุดลึกล้ำเหลือกำหนดที่ได้เก็บไว้แก่เพื่อนๆนักพรตทุกท่านมันมีชื่อว่าสีฉุยตันช่วยปรับพื้นฐานร่างกายไม่ทราบว่าสหายนักพรตสนใจหรือไม่สีฉุยตันในหนังสือที่อาจารย์เคยให้มามีบันทึกไว้โอสถตั้งแต่ระดับต่ำถึงสูงแบ่งออกเป็น9ขั้นสีฉุยตันนั้นอยู่ในโอสถขั้น9วัตถุดิบหาไม่ยากแต่ขั้นตอนการหลอมซับซ้อนมากไม่ใช่สิ่งที่ใครก็ทำได้วัตถุดิบคือยาซือหยางผลเสวียนหมิงน้ำค้างชาวตรูผงจิงชิง2 กรัมผัดจนเข้มให้เข้มข้นหายไป2 ใน 3 ส่วนเติมผงจิงหงกรัมหนึ่งใส่ไฟกลางทั้งวัตถุดิบและวิธีการผ่านการบอกต่อกันมาสหายน้อยเอาไปทดลองได้เลย
ท่านอาจารย์ท่านดูไลฟ์สดมา2 ชั่วโมงแล้วนะครับไปตึกโอสถได้แล้ว
<laughs>
ท่านอาจารย์ถ้ายังไม่ยอมไปผมจะฟ้องเรื่องที่ท่านอาจารย์ป่าวประกาศตำรับยากลางไลฟ์ของเซียนชื่อเยี่ยนนะครับมันเป็นเรื่องผิดกฎของสำนักอย่างร้ายแรงเลยนะครับท่าน
กล้านะฉันแค่ชี้แนะเด็กรุ่นหลังแกจะเข้าใจอะไรหัดใจกว้างหน่อยสิ
ท่านอาจารย์ชี้แนะเด็กรุ่นหลังเด็กรุ่นหลังก็ควรขอบคุณท่านอาจารย์แต่ผมเห็นท่านอาจารย์นั่นแหละที่ให้รางวัลเซียนชื่อเยี่ยนอย่างไม่หยุดไม่หย่อนแบบนี้ล่ะคืออะไรครับ
เออ
แต่ว่าอาจารย์ครับ ท่านเป่าประกาศตำรับยาออกไปแบบนี้จะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอครับ
มันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะ การทำสีฉุยตันซับซ้อนจะตาย แม้แต่นักปรุงยาขั้นเก้ายังไม่กล้าพูดเลยว่าตัวเองทำได้100%ถ้าอ่านแค่นี้แล้วมีคนทำได้จริง ฉันยอมโขกหัวกับพื้นและเรียกเขาว่าอาจารย์สุดเฟี้ยวก็เจียวเรืองแสงเลยล่ะ จริงสิ ฉันให้นายไปตรวจสอบที่เขาเอาวีชิงได้อะไรมาบ้างล่ะ
ไม่ได้อะไรเลยครับ ข้างบนบอกว่าเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่ผมรู้สึกได้อย่างชัดเจนเลยว่ามันมีพลังที่ปั่นป่วน น่าจะมีคนที่กำลังทดสอบเผชิญด่านเคราะห์อยู่ครับ
เชื่อในวิทยาศาสตร์ในโลกนี้ไม่มีนักบำเพ็ญอีกแล้ว เฮ้ย กลับไปอ่านทฤษฎีทุนนิยมบทที่3เลยไป
ครับครับครับท่านอาจารย์พูดอะไรก็ถูกไปหมดเลยครับ
ขอขอบคุณภาพจากเพจเคล็ดวิชาแปลมั่วกันด้วยนะครับผม สามารถรับชมคลิปอื่นๆได้ทางช่อง AHi SkillTV กันได้เลยนะครับ